สกินใหม่แดกแกลบไปดิกูบอกให้นะไม่ใช่ตังกูอย่าตังคนเลี้ยงไอ้สัตว์มาดูคลิปนี้ถ้ามาดูคลิปนี้นะชิบหายกูชิบหายเรสชิบหายควายชิบหายไอ้เขียวแน่นอนกูบอกเลยยกตี กูจะปุ๊บอ๋อเป็นไงโอ้ skin มันสวยไงกูเลยไปปล้นตังมันมา จะไปบอกมันนะอย่าไปแชร์มันดูด้วยโอ้โห เดี๋ยวนี้เฟซยิ่งขึ้น feed ง่ายๆอยู่เดี๋ยวมันเห็นทำยังไงเนี่ยทีนี้เนี่ยไอเรสจะมี skin เลยเหมือนกันเลยเนี่ยเนี่ย เฮ้ยใครมาโปรโมทงานวะ21 22เจอกันที่บูธได้นะฟู่ใช่ใช่ใช่แต่พวกเราไม่ได้ไปนะเพราะว่าเขาไม่ให้เอเลี่ยนเข้างานน่ะไอ้เหี้ยคือพวกกูเข้างานไม่ได้ คือแบบว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะลากเราออกไปเพราะงั้นเราเลยส่งตัวแทนไปนะแต่ก็ไม่เป็นไรไปทักทายกันได้เดี๋ยวเราถ่ายคลิปส่งมานะเฮ้ยเฮ้ยตีตีเฮ้ยตีปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บเจ้าโอ้เฮ้ยเฮ้ยไปอะไรทำอะไรอ่ะไอ้เหี้ยกูจะตายกูจะตาย1 2 3ปุ๊บ1กูตีโอ้โหหลบก่อนไม่ไหวแล้วกูจะตายเหี้ยโอ้เจ้าทำไมมาตีไม่เข้าเลยว่านี่มึง buff มาแล้วจริงดิเฮ้ยโอ้โห มึง buff แล้วจริงดิมัน damage มันกระปิ้วหนึ่งโอ้ยเหี้ย1 2 3ปุ๊บ4 5 6เฮ้ยเฮ้ยไม่ตายอีกไอ้เหี้ยเอ้ย1บิ๊กปุ๊บปั๊บปั๊บทำอะไรของกูเนี่ยเดี๋ยวไม่อย่าดึงกู กูไม่ต้องถามมาฉามเมื่อกี้กูตายแน่นอน <laughs> ตัดแม่งไปเลยละกันแล้วเสียเวลาดูจุ๊บปุ๊บหนึ่งเฮ้ยตีตีตีเฮ้ยเฮียติดขี้เฉยเลยโอ้โหดวงมันทำด้วยอะไรเนี่ย ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บอายาเกาะกูอยู่อายากำลัง คาดหวังในตัวกู ใครออกวะไอ้เชี่ยมีคนออกเทสดีกูออกไปแล้วไม่โอ้ยกูตายตายหมดตายยกตี้ไอสัตว์หนึ่งโอ้ยอย่าทำร้ายกูจุ๊บหนึ่งปุ๊บปั๊บอันตีอุ้ย cancel ทำผืนได้ด้วยเพิ่งรู้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยตีตีไปไหนมึงไปไหนไอสัตว์มึงทำอะไรกูไว้ไอเหี้ยกูขอคิดบัญชีเลยละกันไปตามกูมาเฮ้ย อะไรอะไรอะไรอย่าห้าวอย่าห้าวจะทำอะไรกูทำอะไรกูทำอะไรกูโดนแน่ไอสัตว์รู้จักเปล่าเอเลี่ยนไฟเดียวไอเหี้ยเอเลี่ยนไฟเดียว <laughs> เรียบร้อยไฟเดียวเท่านั้น เอเลี่ยนไฟเดียวอยากว่าไอ้เหี้ยเขารู้จักมีแต่แรงไทยไฟเดียวเนี่ยคนไทยไฟเดียวพวกกูเอเลี่ยนไฟเดียวสามป้อมจบเกมว่าจะทำอะไรอะไร เรียบร้อยแดกแกบแน่นอนกูไม่เหลือโดนด่าอีก